สวัสดีครับผมนันท์ขาเป๋ channel ครับผม เช้าเช้าฮะ มาลุยกันครับผม กับหมายบ่อทรายเหมือนเดิมนะฮะเช้าเช้าจะมีตัว เอาหรือเปล่าฮะ ตามไปดูไปรับชม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นันขาเป๋ channel ด้วยนะครับผมกับหมายข้างหลังนี่ฮะ บ่อทรายเหมือนเดิมครับผม ตามไปดูกันฮะ จะมีตัวอีกหรือเปล่า เช้าเช้าครับผม ไปดูกันฮะ โอ้โห ตามมากัดน้ำบาดเลยครับผม ขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้โหพาไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วครับผม อยู่ไหมอยู่ไหมครับผมอยู่ไหมครับผม โอ้โหหลุดครับผม ฟองฟอดเลยฮะ โอ้โห เสียดายมากนะ ตามมากัดฟองฟอดเลยครับผมเมื่อกี้ โอ้โหผมนึกว่าอยู่แล้วฮะ ไม่อยู่ครับผม กัดไม่โดน จะดูใหญ่ฮะ ไม่อยู่ครับผม โอ้โห พลาดแล้วครับผม ตัวใหม่ฮะเช้านะตรงนี้ขึ้นน้ำดีเหลือเกินครับผม วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับผมไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับผม วิ่งไปไหนฮะ วิ่งย้อนหรือเปล่าครับผม วิ่งมานี่แล้วครับผมย้อนแล้วครับผม ครับผมอยู่ครับผม โอ้โห ไซส์เล็กครับผมชะโดป๊อก นี่ ปล่อยครับผม ตามมากัดอย่างโหดเลยฮะ ริมตลิ่ง ไล่กัดลูกปลาอยู่นะ โอเคครับผมปล่อยฮะ ตัวเล็กโดน ตัวใหญ่เสือกไม่โดน ตามหาใหม่ครับผม สรุปผลงานนะครับผมวันนี้ หลุดหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง แต่ตัวเล็กฮะ ปล่อยครับผม โอเคฮะสายแล้ว ทำงานกันครับผม โอเคฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นันขาเป๋ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับแล้วค่อยมาตามดูผลงานกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า ต้องกลับมาแก้มือครับผม เสียดายฮะหลุด โอเคครับสวัสดีครับผม